น้องฟังสกอนเออซื้อผลงานเพลงบาเด้งดึง ได้ครับได้ครับโอเคครับเอานะครับเดี๋ยวให้น้อง นาซาเนาะนะครับร้องเพลงให้ทุกคนฟังนะครับเป็นนักเรียนหลงใหม่น้องคนหลุดใหม่นะครับเออขึ้นมามอบความสุขกับพี่น้องเพื่อสุขุสุขคนครับ เสียงอยู่ใสเสียง
ตามหาอายทั่วงานก็บ่เห็นน้องทำใจเย็นๆก็ยังบ่เห็นหน้าอายสอบถามคนอื่นเขาบอกบ่เห็นพี่ชายน้องให้เจ็บใจหลายแต่เศร้าจนสายบ่เห็นเลยมาบ้านพี่สิงน้องก็ยังตามหาเลี้ยวไปทางชิงช้าก็ยังแนมหาบ่พอ เจ็บใจแท้เด้จนว่าอยากเทน้ำตาแขนเจ้ารอภาพบ่อยากเห็นฝันมาพออายมารอให้น้อยอยู่ข้างเด้งดึง ขอบคุณค่ะ นัดกันอยู่ข้างสไลเดอร์นัดกันอยู่ข้างสไลเดอร์ก็เลยมาเจออยู่ข้างเด้งดึงอะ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 เด้งดึง ตกตะ ตกตะลึงอายมีคู่แล้วคู่แล้วไอ้คู่แล้วคู่แล้วก็เลยแปลวให้พ่อเศร้าเจ็บใจเราเขามาเป็นคู่น้องยืนดูอยู่ข้างเด้งดึงตกตะลึงน้องมายืนเกิดสัญญานะเจอบ่เห็นอาย บ่เห็น อายเออ ขอบคุณค่ะ ตามหาอายทั่วงานก็บ่เห็นน้องทำใจเย็นๆก็ยังบ่เห็นหน้าอายสอบถามคนอื่นเขาบอกว่าเห็นพี่ชายน้องให้เจ็บใจหลายแต่เศร้าจนสายบ่เห็นอายมาบ้านพี่สิงน้องก็ยังตามหาเลี้ยวไปทางชิงช้าก็ยังแนมหาบ่พอ เจ็บใจแท้เด้จนว่าอยากเทน้ำตาแขนเจ้ารอภาพบ่อยากเห็นฝันว่าพออายมารอให้น้อยอยู่ข้างเด็กดึง นัดกันอยู่ข้างสไลเดอร์นัดกันอยู่ข้างสไลเดอร์ก็เลยมาเจออยู่ข้างเด้งดึงอะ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 เด้งดึง ตกตะล ไอ้มีคู่แล้วคู่แล้วโอ้ยคู่แล้วคู่แล้วก็เลยแฝวให้บ่เศร้าสุขใจเราเขามาเป็นคู่น้องยังดูอยู่ข้างแดงดึกตกตะลึงน้องมายืนเกิดสัญญานัดเจอว่าเห็นอายบ่เห็น อายเออ มักเบารุ่นน้องนะจ้า
สามชาบอก เสียงดีมากเลย เอาเปิดโอกาสนะครับรุ่นน้อง เปิดโอกาสครับน้องๆน้องดุงนะครับ เสียงดีอีหลี
บ่กล้าบอกให้ หัวใจมักว่ารุ่นน้องได้เพียงจอบจอบมองมองหมายปองเอาไว้ในใจ เฝ้าลอยสบตา ยามเขาผ่านมาผ่านไปเฝ้านำจะคำยิ้มให้หัวใจคือจังมีแหงอยากควงแขนยางสิพอมีหวังอยู่บ่รุ่นน้องก็จังแม่นรอใจน้องหักเกินขีดแดงอยากเว้าออกไป เผยใจว่าหักน้องแหงแต่ติดที่ตรงตำแหน่งหัวข้อว่าบอกเลย ย่านเด ย่านตีว่าเอื้อยนี่เท่าคันบอกไปว่าเขา ย่านเจอเขาเมาเปียมเฟยขึ้นขนาดหนุ่มบ่สมกันดอกเอ้ยเอ้ยอย่าน้องนั้นมองแล้วเย้ยว่าเท่าบ่อยู่สมเท่าก็ใจมันมัก สิหาให้จังใดใด ถึงน้องสิมองจังใด แต่ใจเอื้อยคือบ่เศร้า ก็สาธุแม่ ขันแม่นสายแน่นแต่เก่าให้โชคเข้าข้างสาวเท่าได้แฟนผู้เบา รุ่นน้องแน่แม่
ที่ตนสาวเถ่าเนาะที่ตนสาวเถ่า
ขอบคุณค่ะ
ลูกผมครับลูกผมหากินซอยกัน
ย่านเด ย่านตีว่าเอื้อยนี่เท่าคันบอกไปว่าเขา ย่านเจอเขาเมาเปียมเฟยขึ้นขนาดนมบ่สมกันดอกเอ้ยเยอย่าน้องนั้นมองแล้วเย้ยว่าเท่าบ่อยู่สมเท่าก็ใจมันมักสิหาให้จังใดใดถึงน้องสิมองจังใด แต่ใจเอื่อยคือบ่เศร้า กะสาธุแม่ขันแม่นสายแน่นแต่เก่าให้โชว์เข้าข้างสาวเท่าได้แฟนผู้บ่าว สำน้อยแน่แม่
คนอีกอย่างคือว่าเสียงดีให้แท้
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีสวัสดีครับพี่น้องครับ พาดคนอีกอย่างคือมาเสียงดีให้แทน อืมหมอลำผู้ใหญ่กับบ่ทอน้องก็ได้นี่เบิ่งส่งแล้วนี่ ขอบคุณนะครับขอบคุณรางวัลนำใจเอาที่มอบให้กับน้องนาซาเนาะเป็นทุนการศึกษาขอบคุณมากมายขอบคุณที่มาร่วมกิจกรรมขอบคุณที่มามวลซืนฝากซื้อฝากเสียงกับปีกับน้องอนาคตข้างหน้าเป็นหมอลำที่มีชื่อเสียงแน่นอนคนเสียงดีเสียงประมือสวดสวดดังๆนะครับพี่น้องคร
ขอบัคุณค่ะ
บ เอ้ยคนอีหยังมาเสียงดีให้แถวบ้านนี่ขอบคุณหลายครับอ้าวขอบคุณน้องนาซาขออนุญาตเข้าสู่ความมวลซืนพระพี่น้องเตยอย่างเดียวในช่วงนี้กับผมบุริชัยกันแล้วกันครับเริ่มต้นด้วยผลงานกลอนลำ